โอเคก็สวัสดีวัยรุ่น Roblox ที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมพี่ก็จับมาได้มาเล่นเกมนะ วันนี้พี่ก็จับมาส่อง fanart EP 1เย้ ยาฮู วันนี้เราจะมาส่อง fanart กันนะครับ เนื่องจากพี่เนี่ยก็ stream มาค่อนข้างนานแล้วก็ทำเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ พี่ก็มี fan art เป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับ ซึ่งน้องๆจากทางบ้านเนี่ยวาดส่งมาให้พี่นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาส่องดูนะครับว่า fan art ที่พี่ๆน้องๆส่งกันเข้ามาเนี่ยว่ามี fan art แบบไหนกันบ้าง มีตัวละครแบบไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม let's go boy วู้โอเค ก่อนให้ดู fan art นะครับ พี่ก็เกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่ารูป fan art ตอนสมัยนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบพี่ใส่หน้ากากเป็ดซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าตอนที่พี่ stream แรกๆเนี่ยพี่จะใช้ตัวละคร Roblox ที่เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ แถมใส่หน้ากากสีดำแล้วก็ใส่หมวกเป็ดนะครับ เป็นหมวกเป็ดสีดำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูปุ๊บ ซึ่งตัวละครที่ใครได้แบบติดตามยุคช่วงแรกๆเนี่ยก็จะคุ้นกับไอตัวหน้าดำๆไอตัวหน้าดำๆใส่หัวเป็ดตามโลโก้ YouTube ตรงนี้เลยป่ะมันจะเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวละครพี่ Roblox พี่ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นแบบนี้ปุ๊บเห็นป่ะพี่ก็จะเปลี่ยนฉีกลุคไปเลยนะครับจากผมบลอนด์เนี่ยก็จะกลายเป็นผมขาวนะครับก็จะเปลี่ยนลุคมาเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครไอ้ผมขาวๆแบบเนี้ยไปอีกยาวเลยครับน่าจะไม่เปลี่ยนลุคไม่เป็นอะไรอีกแล้ว ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละยาวๆเลยจะใช้ยาวๆไม่เปลี่ยนลุคอีกแล้ว รูป fan art นี้นะครับก็จะเป็นรูปสมัยยุคแรกๆเลยนะครับหรือว่าสมัยยุคบุกเบิกตอนนี้พี่ stream แรกๆหรือว่าทำ YouTube แรกๆเลยนะครับเรามาดูนะครับว่ามันจะมีรูป fan art แบบไหนกันบ้าง มาสู่ fan art รูปแรกนะครับก็จะเป็นรูปที่แบบถอดหน้ากากมานะครับก็แบบไม่ได้ใส่หน้ากากมานะรูปนี้ ก็จะถอดหน้ากากมาจะเห็นแบบหน้าขาวๆเลย ซึ่งตัวละครของพี่ใช่ปะก็จะเป็นตัวละคร Roblox แบบหน้าขาวๆนะครับก็ไม่ได้ใส่ เครดิตมานะครับก็เสียดายมากๆเลย แต่ว่ารูปน่ารักมากๆเลยเอาไปเลยครับผม10 คะแนนเย้สวยมากๆเลย ตัวนี้เขียนข้อความเลยนะเขียนว่าหน้ากากหลุดตอนหนีอ๋อคือตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงที่พี่แบบเล่น map Doors แล้วเนาะหรือว่าไม่ก็ map นิโคเน็กบอทนะที่ใช้ stream ตอนนั้นนะครับใน Roblox อ่ะมาสู่รูปต่อไปรูปต่อไปนะครับรูปนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนั้นพี่ใส่หน้ากากดำนะครับก็ใส่หัวเป็ดหน้ากากดำองค์ประกอบครบนะครับแถมใส่ชุดเดรสน่ารักใส่ชุดเดรสสีดำแดงนะครับแล้วก็จะติดโบสีขาวด้วยน่ารักคิคุอาโนเนะดูดิเห็นปะน่ารักมากๆเลย ก็ขอบคุณสำหรับรูปนี้ด้วยนะครับผมรูปต่อไปนะครับรูปต่อไปก็จะเป็นแนวผู้ชายนะครับก็จะเป็นตัวละครผู้ชาย มีหลายคนใน stream เนี่ยถามบอกว่าทำไมพี่ถึงใช้ตัวละครผู้หญิง เล่น Roblox นะครับก็บอกเลยว่าพี่ชอบตัวละครผู้หญิงใน Roblox นะครับเพราะว่าเวลาแต่งตัวอะไรแล้วเนี่ยมันจะดูแบบน่ารักไปหมดเลยเว้ยแล้วมันดูแบบน่ารักมากเลยส่วนตัวเนี่ยพี่เป็นคนชอบผู้หญิงด้วยนะครับพี่ก็เลยแบบใช้ตัวละครผู้หญิงนะครับเพราะว่าเอาตรงๆเลยก็คือมันน่ารักอะแต่งชุดอะไรแบบมันก็เข้ามันน่ารักจริงๆไม่ใช่ว่าตัวผู้ชายมันน่ารักนะตัวผู้ชายก็น่ารักเหมือนกันแต่ว่าตัวละครผู้หญิงนี่พี่ว่ามันแบบ มันน่ารักอะมันน่ารักอะแค่นั้นเอง น่ารักจริงๆรูปนี้ก็จะเป็นแบบแนว fanart แบบวาดผู้ชายดูนะครับมีน้องเขาทักมาว่าพี่จำได้แล้วว่ารูปนี้พี่ขอหนูขอวาดรูป fanart พี่เป็นตัวละครผู้ชายได้ไหมพี่ก็บอกว่าโอเควาดได้ครับน้องเขาก็เลยวาดรูป fanart ตัวละคร Roblox เป็นตัวผู้ชายมาให้พี่ได้ดูนะครับก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเต็ม10เลยน่ารักมากๆรูปต่อไปนะครับก็จะเป็นรูป fanart นะครับใส่หน้ากากดำเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะใส่แบบชุดแบบเอวลอยซะด้วยใส่ชุดเอวลอยนะครับกางเกงก็จะเป็นกางเกงแบบขายาวโซสีดำ นะครับก็น่ารักมากๆเลยนะครับจะมีใส่ต่างหูสีทองด้วยเห็นปะ ใส่ต่างหูสีทองนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากตาสีรุ้งใส่หน้ากากเป็ดเหมือนเดิมเลยแต่ว่ารอยหน้ากากเป็ดมันจะมีแบบรอยเย็บด้วย <laughs> เหมือนแบบชุดแบบผ่านสมรภูมิมาเยอะแล้วก็ข้อความจะเขียนว่าผมไม่ได้เกย์ครับชายแท้100%ไหนปะเวลาพี่ stream จะว่ามีน้องๆชอบถามพี่ว่าพี่เป็นเกย์หรือเปล่าครับทำไมพี่ถึงเล่นตัวละครผู้หญิงนะครับก็ตามที่พี่บอกไปข้างต้นเลยนะครับเพราะว่าพี่ชอบตัวละคร Roblox ผู้หญิงพี่ก็เลยเลือกเล่นตัวละคร Roblox ผู้หญิงประมาณนี้เรื่อง fanart ดีน่ารัก รูปนี้น่ารักมากเลยนะครับถึงจะไม่มีหัวเป็ดนะครับแต่ว่าก็มีองค์ประกอบของหมวกเป็ดอยู่นะครับก็คือมีเขาแล้วก็มีองค์ประกอบของผมอยู่นะครับเป็นผมบลอนด์เห็นปะแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับใส่ชุด เกาะอกสีแดงนะครับแล้วก็ใส่กางเกงสีดำนะครับก็เขียนว่า KFC พี่ไอรอนขอบคุณน้องรูปนี้ด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยรูปต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปแบบใส่ชุด ฮูดป่ะมันเป็นชุดฮูดสีดำนะครับกางเกงสีดำแล้วก็จะมีหมวกเป็ดนะครับผมบลอนด์เหมือนเดิมเลยแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พี่แบบน่าจะ stream map Doors อยู่นะครับก็จะมีรัดไล่หลังมาด้วยนะครับไอรัดไอคือตัวเนี้ยปึ๊บเห็นปะ จะเป็นตัวเนี้ยไล่หลังมานะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประตูที่21ประตู21เห็นปะมันกำลังไล่หลังเรามาเลยแล้วก็ข้างบนจะเขียนว่าช่วยด้วยรัดไล่หลังมาอะไรอย่างงี้ก็น่ารักมากๆเลยเอาไปเลยครับผม10เต็ม10รูปต่อไปรูปนี้ก็จะมีหลายคนเลยนะครับก็จะมีน้องน้องปุ้มปุ้ยน้องแพม พี่ไอรอนแล้วก็น้องเพโลปะแล้วก็น้องแจนใช่ปะน้องแจน บัฟฟาโลนะครับโอเคก็น่ารักมากๆเลยนะครับก็มีตัวละครหลายตัวนะครับอยู่ในรูปรูปเดียวก็เป็นรูปที่สวยมากๆเลยนะครับตัวละครพี่ก็จะใส่ ชุดมีฮูดสีดำกางรองเท้าสีดำกางเกงสีดำนะครับแล้วก็คนอื่นก็จะใส่ชุดแบบแฟชั่นตามคนอื่นทั่วไปแต่พี่ชอบรูปนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีแบบหลายคนมาอยู่ในรูปเดียวกันอะมันดูแบบอบอุ่นมากเลยนะครับเอาไปเลยครับผม10เต็ม10น่ารักมากๆเลยครับนี่ รูปต่อไปแบบเหมือนเป็นรูปแบบผู้หญิงวัยใสเหมือนสาวญี่ปุ่นอะเห็นปะน่ารักมากๆเลยนี่ชอบรูปนี้มากน่ารักอ่ะเห็นปะไอรอนนะครับก็จะใส่หน้ากากเป็ดแล้วก็จะมีแบบผมสีบลอนด์เหมือนเดิมเลยนะครับใส่ชุดสีดำนะครับเครดิตก็จะเขียนว่าน้องนานิชานะครับก็ขอบคุณ fanart รูปนี้จากน้องนานิชาด้วยนะครับไม่รู้เขาจะดูคลิปนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าขอบคุณรูปนี้มากๆเลยนะครับรูปนี้ก็เป็นรูปที่พี่ถอดแบบถอดหน้ากากนะครับก็น่ารักไปอีกแบบเลยนะครับมีแก้มชมพูด้วยน่ารัก10เต็ม10ครับ รูปต่อไปนะครับก็เป็นรูปตัวละคร Roblox พี่นะครับนั่งกินดังโงะอยู่นะครับท่ามกลางทุ่งนาปะ
Nope.
เหมือนเป็นทุ่งนาตอนเย็นด้วยนะครับท่ามกลางทุ่งดินดิเห็นปะ ก็จะกำลังแบบนั่งกินดังโงะดังโงะหรือลูกชิ้นอะแต่ว่าพี่เขาเรียกว่าดังโงะละกันก็ขอขอบคุณรูปนี้มากๆเลยนะครับถึงจะไม่มีเครดิตนะครับก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าสวยมากผมเอาไปเลย10เต็ม10นี่รูปต่อไปนะครับผมข้อความเขียนว่า KFC Iron นะครับใส่ เครดิตมาด้วยนะครับขอขอบคุณรูปนี้จากน้องแบมด้วยนะครับน้องแบมใส่เครดิตมาเรียบร้อยนะครับ fan art นี้ก็จะวาดแบบ fan art แบบเหมือนเป็นชุดนักเรียนเหมือนเป็นแบบเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยเห็นปะสะพายกระเป๋าด้านหลังด้วยเป็นสีกระเป๋าสีดำนะครับแถมมีหน้าอกด้วยหน้าอกแบบบึ้มบึ้ม <laughs> หน้าอกบึ้มบึ้มมากนะครับแถมแบบกำลังอมยิ้มแถมตาสีเขียวด้วยน่ารักน่ารักเหมือนกำลังแบบเดินทางไปโรงเรียนอมยิ้มแล้วก็สะพายกระเป๋าข้างนึงเห็นปะน่ารักมากเลยก็ขอบคุณ fan art จากน้องแบมรูปนี้ด้วยนะครับรูปต่อไปนะครับก็มาจากน้องนันนิชาอีกแล้วรูปนี้มาแค่หัวนะครับก็มาแบบใส่ หน้ากากสีดำนะครับแล้วก็ใส่หมวกเป็ดเหมือนเดิมเลยนะครับก็น่ารักมากๆเลยรูปนี้นี่รูปต่อไปนะครับมาใส่ทั้งหน้ากากนะครับทำหน้าแบบหน้าแบ๊วๆอ่ะน่ารักมากๆเลยแล้วก็จะมีแบบตากลมๆนะครับตาข้างในก็จะเป็นสีรุ้งตัวละครมีตัวแบบกำลังมึนงงอะไรไหมเห็นปะกำลังมึนงงเพราะมีไอ้เครื่องหมายเนี่ย เหมือนกำลังมึนๆอะไรสักอย่างนะครับก็น่ารักมากๆเลยรูปนี้น่ารักมากๆนะครับตัวละครก็จะเป็นตัวผิวเนื้อแต่ว่าตัวละครใน Roblox ของพี่จริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวสีขาวนะแต่ว่าระบายสีเนื้อได้เหมือนกันนะครับก็จะดูเหมือนคนดีนะครับจะน่ารักไปอีกแบบนึงรูป fan art ต่อไปนะครับก็เขียนข้อความเขียนว่าผมเป็นผู้ชายนะครับไม่ได้เป็นเกย์ประมาณนี้ เห็นปะก็จะเป็นตัวละครแบบใส่ชุดเอลอยเหมือนเดิมเลยกางเกงขายาวสีดำนะครับ ป่ะตัวละครสีขาวมีหน้าอกเล็ก ๆ ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะไม่ใส่หน้ากากนะรูปนี้จะไม่ใส่หน้ากากแต่มีต่างหูด้วยต่างหูสีทอง น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็10เต็ม10มาสู่รูปในรูปกระดาษบ้างนะครับรูปนี้ก็จะเป็นรูปในกระดาษนะครับนี่ดูดิดูหุ่นดิหุ่นแบบเซ็กซี่มากหุ่นอย่างเซ็กซี่อ่ะวาดจากในกระดาษนะครับแถมมีแบบรอยโกรธด้วยเหมือนกำลังโกรธอะไรอยู่สักอย่างนะครับก็มีเครดิตคนวาดด้วยนะครับตามนี้เลย นะก็เป็นรูปที่แบบน่ารักมากๆเลยนะครับวาดจากในกระดาษนะครับสวยนี่ รูปต่อไปนะครับก็เป็นรูป fan art วาดจากในมือถือนะครับก็ตรงนั้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนนะครับก็ น้องเขาก็วาดรูป fan art รูปนี้ส่งมานะครับก็จะมีสังเกตเห็นได้ชัดเลยก็จะมีน้องฟักทองเห็นปะสวยอ่ะปะจะมีแบบใส่หมวกเป็ดมีแรงเงาให้เรียบร้อยเลยนะครับจะมีหมวกเป็ดใส่หน้ากากเป็ดใส่ชุดแขนยาวสีดำนะครับทำท่าเหมียวเหมียวน่ารักมากๆเลยนะครับก็สวยรูปนี้แล้วพี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ารูปนี้เนี่ยพี่เคยเอารูปนี้นะครับตั้งเป็นวอลเปเปอร์ในมือถือนะครับใช้อยู่หลายอาทิตย์เลยนะครับจำได้ว่าใช้อยู่หลายอาทิตย์เลยนะครับซึ่งมันสวยมากๆเลยเห็นปะทำท่าแบบเมียวเมียวคิคุอาโนเนะนะครับตาก็จะเป็นตาสีเขียวอย่างสวยมากๆเลยนะครับรูปนี้10เต็ม10สวยมากๆเลยนะครับโอเครูปต่อไปนะครับมาจากกระดาษนะครับวาดจากกระดาษนะครับใครที่แบบอยากวาด fan art ให้ส่งให้พี่นะครับก็ส่งได้ในลิงก์ Discord นะครับลิงก์ตรงด้านล่างเลยนะครับก็สามารถส่ง fan art มาได้เลยนะครับใน Discord นะครับชื่อว่าห้องส่ง fan art นะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดู ห้อง Discord นะครับก็จะประมาณนี้เลยวาดได้ทั้งกระดาษในโทรศัพท์หรือวาดในคอมนะครับวาดส่งมาได้หมดเลยนะครับใครที่แบบอยากวาดนะฮะ ก็โอเคอันนี้นะครับก็จะเป็น fan art ช่วงที่ผู้ติดตามพี่ 53,000 นะครับก็เป็นผู้ติดตามใน TikTok นะครับไม่ใช่ผู้ติดตามใน Facebook นะก็น่ารักมากๆเลยนะครับรูปนี้น่ารักตอนเป็นผู้ติดตาม 30,000 53,000รูปต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปจากกระดาษนะครับแต่ว่ารูปจะจางๆนิดนึง รูปจะจางๆนิดนึงแต่ว่าถ้าดูดีๆเนี่ยมันก็จะเห็นนะว่าคือแบบน่ารักมากๆเลยแต่ถ้าแบบวาดชัดกว่านี้นิดนึงพี่ว่ามันต้องสวยงามมากๆแน่ๆเลยนะครับก็สวยอะเอาง่ายคือสวย10เต็ม10อะข้างบนก็จะเขียนว่าป้าไอรอนเห็นป้าน่ารักรูปต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปจากกระดาษอีกแล้วรูปนี้แบบไม่ธรรมดา วาดลงสีให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่าฉลองไอรอนมุ่งสู่ 30,000 นะครับ ตอนนั้นก็คือผู้ติดตามใน TikTok เนี่ยกำลังใกล้จะถึง 30,000 น้องเขาก็เลยวาด fan art รูปนี้นะครับมาแสดงความยินดีกับพี่ร่อนนั่นเองนะครับก็ขอบคุณ fan art รูปนี้ด้วยนะครับ คือแบบดูจากรูปแล้วเนี่ยคือแบบตั้งใจวาดมากเห็นปะคือเอาง่ายคือแบบตั้งใจวาดรูปนี้มากก็ขอบคุณ fan art รูปนี้มากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าคนวาดเขาจะยังดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็อยากให้แวะมาดูมากๆเลยนะก็ขอบคุณ fan art รูปนี้ด้วยนะครับรูปต่อไปนะครับมาแต่หัวนะครับนี่เป็นไง น่ารักน่ารักเห็นปะตาสีเหลืองรอบนี้มาแต่หัวนะครับก็ขอบคุณ fan art จากน้องสุดาการด้วยนะครับพี่อ่านถูกปะ จากน้องสุดาการนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแถมมี Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือนี่ ว่าตัวละครคนวาดอยู่ด้านบนหัวด้วยนะครับเห็นปะตัวละครตัวเองนะครับอยู่บนหัวน่ารักมากๆเลยรูปนี้ก็10เต็ม10เหมือนเดิมเลยประมาณนี้โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรูป fan art นะครับก็ยังมีอีกหลายรูปเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ขอตัดเป็น part เป็น part ละกันนะครับ part นี้ก็ขอเอามาให้ดู20รูปเลยละกันนะครับซึ่งพี่ขอบอกไว้เลยนะครับว่าไอตัวละครไอที่ใส่หน้ากากไอใส่หัวเป็ดเนี่ยมันยังมีอีกหลายรูปมาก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 มันมีอีกหลายรูปมากเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่จะตัดมาให้ EP ละ20รูปละกัน มันยังมีอีกหลายรูปเลยเห็นปะเดี๋ยวพี่จะเผยให้ดูปะ มันยังมีอีกหลายรูปมากๆนะครับเดี๋ยวพี่จะเอามาให้ชมในEP หน้านะครับหรือว่า EP 2นั่นเองนะครับสำหรับการแอบส่อง fan art นั่นเองนะครับก็โอเคใครที่แบบอยากวาด fan art นะครับก็ส่งมาได้ใน Discord เลยนะครับก็ลิงก์อยู่ตรงด้านล่างนะครับตรงลิงก์ตรง description เลยนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมาแบบหน้าตาแบบนี้นะครับให้เลื่อนตรงหาช่องคำว่าห้องส่ง fan art เห็นปะ มันจะมีห้องส่ง fan art ตรงนี้เลยนะครับก็กดตรงห้องส่ง fan art กดปุ๊บแล้วก็เริ่มส่ง fan art ได้เลยนะครับโดยการกดบวกแล้วก็กดอัปโหลดรูปภาพนะครับอัปโหลดไฟล์มาในห้องนี้ได้เลยนะครับพี่รอดู fan art ของทุกๆคนอยู่นะครับ ก็โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้พี่ไอรอนด้วยละกันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อน see you จุ๊บหมะบ๊ายบายรักทุกคนนะครับไปแล้ว
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหม หากวันพุธเธอต้องตื่นตอนเช้าเดี๋ยวไปเจอกลางคืนก็ได้พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม อยากเจอเธอทุกวัน